You make me feel so.
อ่าสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Arsenal U ยี่สิบเอ็ด Channel นะครับผมเย่ โดยในวันนี้นะครับจะบอกว่าเป็นรายการใหม่ไหมมันก็ไม่เชิงนะอาจจะเป็นรายการเก่าที่เอามาทำใหม่อีกครั้งนะครับผมกับรายการ What a Game เย่นะครับผมโดยรายการ What a Game เนี่ยนะครับถ้าใครไม่เคยดูนะจะเป็นรายการที่ผมเนี่ยจะมาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นหลังเกมโดยเฉพาะ นะครับผมแต่ว่าในช่วงเอ่อท้ายฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมผมมีทั้งไลฟ์สดทั้งอะไรเงี้ยก็เลยทำให้แบบหลังเกมเนี่ยมันก็อาจจะแบบ ไม่ได้มีเยอะสักเท่าไหร่นะครับผมแต่ฤดูกาลหน้าเนี่ยตั้งใจว่าจะมีหลังเกมทุกเกมนะครับผมตั้งใจแบบนั้นนะครับผมก็เลยมาเริ่มที่เกมเมื่อคืนนี้ก่อนเลยนะครับผมเป็นเกมปรีซีซั่นเกมแรกของอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้นะครับผมโดยต้องบอกก่อนว่าเอ่อเกมเมื่อคืนนี้จริงๆแล้วมันเป็นเกมอุ่นเครื่องแบบปิดนะโดยที่ไม่ได้มีการประกาศโปรแกรมมาก่อนนะครับผมพวกบรรดาแฟนๆอย่างเราเนี่ยนะครับได้รู้ว่าอาร์เซนอลจะมีเตะเนี่ยก็ประมาณแค่หนึ่งวันก่อนแข่งเท่านั้นเองนะแล้วก็ไม่มีการถ่ายทอดสดให้ดูด้วยนะครับผมแต่ว่าโชคดีมากนะครับที่สโมสรอาร์เซนอลเนี่ยก็ได้มีการอัพคลิปในส่วนของไฮไลท์มาให้ดูด้วยนะครับผมซึ่งถ้าหากว่าใครได้ดูแล้วก็ต้องบอกว่าโหน่าจะฟินนะน่าจะฟินกันกันตามๆกันนะครับผมโดยที่เมื่อวานนี้นะครับอาร์เซนอลนะครับผมเปิดบ้านลอนดอนโคนี่นะรับการมาเยือนของอิปสวิชทาวน์นะครับผมในเอ่อทีมจากลีกวันนะครับผมในเกมอุ่นเครื่องเนาะโดยเมื่อคืนนี้นะครับผมอาร์เซนอลเนี่ยในเอ่อครึ่งแรกนะครับผมใช้ผู้เล่นตัวจริงกับสำรองเนี่ยปนๆกันนะส่วนครึ่งหลังนะจะเป็นบรรดาเด็กดาวรุ่งทั้งหมดเลยนะครับผมเรามาเริ่มกันที่ สิบเอ็ด ตัวจริงอาร์เซนอลกันก่อนแล้วกันนะในช่วงครึ่งแรกนะครับผมผู้รักษาประตูนะครับผมก็เป็นแบนเลโน่นะครับผมแบ็คขวาเป็นเบเยรินนะแบ็คซ้ายเป็นเบนไวท์เอ้ยไม่ใช่สิแบ็คขวาเบเยรินนะครับเซนเตอร์ฮาร์เป็นเบนไวท์กับอโปมารีนะครับผมแบ็คซ้ายเป็นเซดิกซัวเรสนะครับผมกองกลางนะครับผมมีปาเตแมนเลนไนแล้วก็ซัมบี้โลของกานะครับผมแล้วก็สับสายเกมลุกนะก็จะมีเปเป้เอ็ดดี้เอ็นเคเทียแล้วก็ลิสเนลสัน นะครับผมโดยชุดนี้นะครับก็จะเล่นกันทั้งหมดไป สี่สิบห้า นาทีแรกนะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นชุดที่ทำผลงานได้ดีมาก ได้ดีมากๆนะครับผมโดยอาร์เซนอลนะเริ่มเกมมาได้แค่ประมาณไม่ถึงนาทีนะครับผมก็ได้ประตูขึ้นนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ นะครับผมจากจังหวะที่นักเตะซ่อนเนี่ยก็วิ่งไล่กดดัน pressing ตามสไตล์ใช่ไหมแล้วก็ผู้เล่นอิปสวิชทาวน์ก็มีการจ่ายบอลคืนมาบริเวณหน้ากรอบเขตโทษแล้วก็พลาดนะครับโดนโลคองก้าเนี่ยตัดไปได้นะแล้วก็ไปเข้าทางส่วนของ เอ็นเคเทีย แล้วก็ยิงเข้าไปไม่เรียบเรียบร้อยนะครับผมไม่เหลือนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับผมประมาณยี่สิบเจ็ดวิ ยี่สิบแปดวิประมาณนี้นะครับไม่นานเลยนะครับอาร์เซนอลก็ขึ้นนำไปอย่างรวดเร็วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะฮะแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมจนกระทั่งมาได้ประตู สองศูนย์ นะครับผมจากแซมบี้โลคองก้านะครับผมโดยจังหวะนี้เป็นจังหวะที่อาร์เซนอลเนี่ยนะครับเล่นกันเล่นบอลกันบริเวณกลางสนามก่อนนะครับก่อนที่มาเล่นนายนะจะไหลบอลมาให้ปาเต้และปาเต้ก็แทงจังหวะเดียว cut back ตบมาให้ปื๊ดหลุดมาถึง เอ็น เค เทีย นะครับผมแล้วก็ เอ่อหลุดเข้ามาแล้วก็ตบกลับเข้ากลางให้โลคองก้ายิงโล่งๆเข้าไปนะครับนำห่าง สองศูนย์ นะครับผมก็สบายๆนะครับผมสบายๆเลย จนกระทั่งอาร์เซนอลนะฮะก็มาได้ประตูนำห่างอีกครั้งนะครับเป็นสามประตูประตูต่อศูนย์จากจังหวะที่เดี๋ยวนะ เอ่อภาพมันหายไปสักครู่นะครับ <coughs> อ๋อก็จะเป็นจังหวะที่อาร์เซนอล <laughs> ขออภัยด้วยนะฮะผมพอดีภาพมันค้างไปนะครับก็จะเป็นจังหวะที่อาร์เซนอลนะครับผมเอ่อขึ้นเกมมาทางฝั่งขวานะครับผมก่อนที่บอลจะมาถึงเปเป้แล้วก็เปเป้ก็ดึงจังหวะหนึ่งสองนิดนึงครับแล้วก็มีเมเลนนายนะครับวิ่งสอดเข้ามาเปเป้ก็จ่าย cut back ไปให้เมเลนนายแล้วก็ตบเข้ากลางมาเป็นเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียยิงเข้าไปเรียบร้อยสามประตูต่อศูนย์ไม่เหลือนะครับผมนำห่าง สามศูนย์ นะเอ็ดดี้นี่ยิงสองจ่ายหนึ่งแล้วนะครับผมก่อนจะจบครึ่งแรกนะครับอาร์เซนอลก็ได้ประตูนำห่างอีกครั้งเป็นสี่ประตูต่อศูนย์นะครับผมจากจังหวะนี้ก็คล้ายๆกับลูก สองศูนย์ เลยนะครับก็เป็นปาเต้คนเดิมนะครับได้บอลบริเวณกลางสนามแล้วก็จ่าย cut back อีกแล้วนะครับแต่ฝั่งแต่ว่าคราวนี้เป็นฝั่งซ้ายไม่ใช่ฝั่งขวานะครึ่งแรกไอ้ลูกลูกสองจะเป็นฝั่งขวาใช่ไหมแต่รอบนี้จะเป็นฝั่งซ้ายนะครับผมก่อนที่ปาเต้นะครับจะจ่าย cut มาให้ โลคองก้าแล้วก็ตบเข้ากลางไปให้เอ็ดดี้ เอ็นเคเทียยิงเข้าไปเรียบร้อยสี่ประตูต่อศูนย์นะครับผมแล้วก็เป็นแฮตทริกของเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับผมจนกระทั่งอ่ะก็จบไปด้วยสกอร์นี้ในครึ่งแรกนะครับและครึ่งหลังอาร์เซนอลเรานะก็มีการเปลี่ยนผู้เล่นทั้งชุดเลยนะครับผมอย่างที่ได้บอกไปนะครับว่าครึ่งหลังเนี่ยเป็นบรรดาน้องๆเด็กดาวรุ่งหมดเลยเนาะทั้งบรรดาทั้งทีม ยู สิบแปด ยู ยี่สิบเอ็ด ยู ยี่สิบสาม เนี่ยก็มากันหมดเลยนะครับผม โดยผู้รักษาประตูนะครับครึ่งหลังเป็นอาร์เธอร์โอคอนโวนะครับผมเซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับผมเป็นลีเอลวอสเตอร์กับอเล็กเคิร์ตนะครับผมแล้วก็มีแซกอาเว่ด้วยนะฮะแล้วก็เอ่อ แบ็กซ้ายเป็นลีโนซูซ่านะครับผมขวัญใจใครหลายๆคนนะกองกลางนะครับผมมีแมตต์สมิธมีซาร่าเอสดีนแล้วก็ชาลีปาติโนนะครับผมสามสารเกมลุกนะครับก็จะมีโอเมริฮัชชินสันมาเซโลฟอเรสแล้วก็บาโลลิน โฟลาลินบาโลกุลนะครับผมก็โอ้โหนำทัพน้องๆเพื่อนๆมาลงเล่นนะครับในครึ่งหลัง ครึ่งหลังก็ต้องบอกว่าคุณภาพมันก็ drop ไปจากครึ่งแรกพอสมควรนะก็ก็ไม่ได้แปลกใจสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันก็เป็น เขาเรียกว่าไงมันก็เป็นตัวสำรองอะเนาะเออเป็นตัวสำรองแต่ว่าอาร์เซนอลก็มาได้ประตูนำอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นห้าประตูต่อศูนย์นะครับผมจากจังหวะที่แมตต์สมิธนะกองกลางตัวเล็กของเรานะครับผมได้บอลบริเวณกลางสนามนะครับก่อนที่จะมองและเห็นว่าบาโลกุลเนี่ย วิ่งทำลายดีไว้ แทงทะลุช่องจากครึ่งสนามอ่ะฟิวไปให้บาโลกุลหลุดเข้าไปลูกนี้ดวลหนึ่งหนึ่งกับผู้รักษาประตูยิงเข้าไปจังหวะแรกบอลไปชนเสานะแต่ว่าบอลก็ยังมาเข้าทางบาโลกุลยิงเข้าไปอีกครั้งซ้ำไปนำห่างเป็นห้าประตูต่อศูนย์นะครับผมก็โอ้ซอนก็เล่นเล่นกันชิลเลยนะครับผมก่อนในช่วงท้ายเนี่ยก่อนจบเกมแป๊บหนึ่งก็มาโดนตีไข่แตกจนได้นะครับเป็นห้าประตูต่อหนึ่งนะก็เป็นจังหวะที่เหมือนกับว่าโดนบุกมาทางแบ็กซ้ายทางซูซ่าเนาะแล้วก็เขาก็จ่ายมาบริเวณกรอบเขตโทษแล้วก็ยิงเข้าไปนะครับผมแต่ว่าคนทำประตูเนี่ยอันนี้มันไม่มีข้อมูลออกมานะก็ต้องขออภัยด้วย นะครับผม ก็โอ้โหถือว่าเป็นเกมอุ่นเครื่องเกมแรกที่ จะบอกว่าเป็นทางการไหมมันก็มันก็ไม่ได้เป็นทางการขนาดนั้นนะแต่ก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีนะครับผมเป็นเกมที่เคาะสนิมกันได้ดีข่าวดีมากๆเลยก็คือไม่มีนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บจากเกมนี้เลยนะครับผมอันนี้คือข่าวดีมากๆแล้วก็บรรดานักเตะตัวสำรองหรือว่านักเตะที่เป็นตัวหลักแต่เจ็บไปนานอย่างปาเต้เนี่ยก็ได้กลับมาลงสนามกันแบบครบถ้วนเลยนะครับผมซึ่ง เกมนี้ผมว่าทุกคนก็น่าจะฟินกันนะคือนอกจากที่เราจะได้เห็นบรรดา นักเตะชุดหลักแล้วอย่างโลคองก้าอย่างเอ็ดดี้แล้วเนี่ยเรายังเห็นบรรดานักเตะที่แบบเป็นเป็นตัวยืมอ่ะแล้วกลับมาอีกครั้งไม่ว่าจะเป็นแมเลนไนนะครับไม่ว่าจะเป็นลีดเนลสันหรือเฮกเตอร์เบเยรินเบเยรินนี่ผมคิดถึงนะคิดถึงแล้วก็เชื่อว่าหลายคนก็น่าจะคิดถึงเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ในครึ่งแรกนะที่อาร์เซนอลลงเป็นเอ่อชุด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 เอาใหม่ชุดใหญ่เนี่ย <laughs> นะครับผมเบเยรินนะครับก็ได้สวมปลอกแขนกัปตันทีมด้วยนะครับผมโอ้ยต้องขออภัยนะลิ้นพันไปหมดแล้ว <laughs> นะครับผม <laughs> ยังไม่ได้นอน นะครับผมก็ <laughs> ต้องบอกว่าเกมนี้นะครับผมเกมนี้สิ่งที่เห็นในเกมนี้สำหรับผมนะคือมั่นใจค่อนข้างจะมั่นใจแน่นอนแล้วว่าฤดูกาลหน้าเราน่าจะยึดแผนระบบการเล่น สี่ สาม สาม แน่นอนนะครับผมโดยก็จะเป็นทรงประมาณเดิมจากที่เราเห็นกันช่วงท้ายฤดูกาลที่ผ่านมาใช่ไหมครับผมแต่ว่าจุดเด็ดอีกจุดหนึ่งที่มันแบบโดดเด่นมากเลยก็คือเมื่อคืนแซมบี้โลคองกานะครับผมเมื่อคืนนี้แซมบี้โลคองกานะครับได้ลงเล่นบริเวณเอ่อได้ลงเล่นตำแหน่งนะครับเบอร์แปดฝั่งซ้าย นะครับผมถ้าหากว่านึกไม่ออกก็คือตำแหน่งเดียวกับชาก้าที่เล่นมาตลอดในช่วงท้ายที่ที่ผ่านมานะครับแล้วเมื่อคืนนี้โลคองก้าทำได้ดีมากๆนะครับยิงหนึ่งแอสซิสต์สองประตู นะครับผมและ เอ่อนอกจากจะทำประตูได้อย่างที่เราเห็นกันในไฮไลท์แล้วเนี่ยก็เขาก็ยังมีมีมีหลายคนชมอีกนะว่าแบบมีส่วนร่วมกับเกมเยอะมีจังหวะดีๆให้เห็นเยอะนะครับผมซึ่ง ตรงนี้ดีตรงนี้ดีแล้วก็ถือว่าเป็น option ที่ดีนะครับผมคือตอนแรกเนี่ยผมก็เข้าใจกันว่าโลคองก้าเนี่ยน่าจะเข้ามาแล้วมาเป็นสำรอง backup ของปาเตใช่ไหมเอามาเล่นเป็นเบอร์หกคอยยืนต่ำใช่ไหมครับซึ่งช่วงเอ่อช่วงแรกโลคองก้าเนี่ยก็ก็ได้รับบทบาทแบบนั้นนะครับแต่พอในช่วงหลังเนี่ยเหมือนเหมือนกับว่าอาร์เตต้าเขาเห็นแล้วแหละว่าสิ่งที่เหมาะกับโลคองก้ามากกว่าอาจจะเป็นเบอร์แปดอาจจะเป็นแบบมิดฟิลด์ที่ไม่ต้องเน้นเกมรับจ๋าแต่อาจจะเป็นแบบกึ่งกึ่ง box to box มีความไดนาโมมีพลังงานวิ่งขึ้นวิ่งลง แล้วก็ให้โอกาสลองเล่นเบอร์แปดมาบ้างในช่วงท้ายฤดูกาลที่ผ่านมาซึ่งก็มีหลายเกมที่ถือว่าทำผลงานได้ดีนะจนกระทั่งในเกมนี้เขาได้สตาร์ทเป็นตัวจริงอีกครั้งหนึ่งในตำแหน่งบทบาทนี้แล้วก็โหต้องบอกว่าเข้าตาเลยนะครับก็ ก็น่าสนใจน่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็ไม่แน่นะไม่แน่นะว่าด้วยผลงานของโลคองก้าแบบนี้อาจจะทำให้เป็นสายเรียกว่าไงเป็นสาเหตุหนึ่งไหมที่อาจจะทำให้อาร์เซนอลเนี่ยยังแบบไม่ได้ไม่ได้แบบรีบยื่นสัญญากับดีลของตีเลอมันหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าเกิดเข้ามาแล้วมันก็จะมาทับตำแหน่งกันกับตรงนี้ใช่ไหมล่ะเออก็ไม่แน่นะซึ่งผมมองว่าถ้าหากว่าโลคองก้าเล่นได้ดีขนาดนี้ ก็ก็ไม่ต้องเอาตีเลอมันก็ได้นะซึ่งหลายคนอาจจะเฮ้ยไม่พอใจอยากได้นักเตะที่มันคลาสดีกว่าก็เข้าใจก็เข้าใจนะครับผมก็ก็ต้องมารอดูกันไป นะครับผม แล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียนะครับลูกรักของผมก็โอ้โหเมื่อคืนนะครับน้องก็ยิงแฮตทริกได้นะครับผมกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ด้วยนะมีส่วนกับสี่ประตูเลยในครึ่งแรกนะครับผมแล้วก็คือจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือนอกจากจะทำประตูได้แล้วก็คือเบอร์สิบสี่นะครับผมเมื่อคืนนี้ก็ใส่เบอร์สิบสี่นะลงเล่นแล้วนะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าถือว่าเป็นเกมแรกนะที่ได้ลงเล่นแบบเบอร์สิบสี่แล้วก็ถือว่าเป็นแบบเรียกว่าไง จะกึ่งกึ่งทางการหน่อยก็ได้แต่ว่าเกมแรกแบบนี้ทำได้กับ ทำได้แฮตทริกสามประตูกับหนึ่งแอสซิสต์นี่ถือว่าโอ้เป็นการเริ่มต้นเบอร์นี้ที่ที่สวยงามนะที่สวยงามนะครับผมก็หวังว่าจะให้ตรงเนี้ยนะครับผมหวังว่าจะจะทำให้แบบเอ็ดดี้มีความมั่นใจมากขึ้นแล้วก็ที่จะพัฒนาตัวเองต่อไปนะครับผมเพราะว่ากาเบรียลเคซุสก็เข้ามาแล้วเชื่อว่าการแข่งขันกองหน้าเนี่ยน่าจะดุเดือดเลือดพล่านสนุกกันแน่นอนนะครับเคซุสนี่ก็โหผมก็ชอบมากนะครับผมแล้วก็เอ็ดดี้นี่ก็ลูกชายอยู่แล้วอย่างที่ได้บอกไป นะครับผมก็เอ็ดดี้ก็ยอดเยี่ยมมากๆนะ และก็ เอ่ออ่ะ พูดส่วนเอ่อในส่วนของครึ่งหลังกันหน่อยแล้วกันนะครับครึ่งหลังครึ่งหลังอย่างที่จะบอกไปว่ามีบรรดาเด็กดาวรุ่งเนี่ยลงเยอะ ลงเยอะมากนะครับผมซึ่งหลายคนก็ก็อาจจะไม่ได้สนใจอะไรเท่าไหร่กับพวกบรรดาเด็กดาวรุ่งใช่ไหมแต่สำหรับผมเนี่ยผมก็ค่อนข้างที่จะ ตื่นเต้นแล้วก็ประทับใจฟอร์มนะครับผมจากจากไฮไลท์นะจากที่ดูนะครับผมก็คือจะเห็นคนหนึ่งที่ต้องที่ต้องชมแล้วแหละก็คือแมตต์สมิธนะครับผมลูกแอสซิสต์ให้บอลกุลนี่ถือว่าวิสัยทัศน์ <laughs> วิสัยทัศน์ vision นะครับผมยอดเยี่ยม จ่ายบอลแม่นยำ แมตต์สมิธดีมากซึ่งตอนเอคนเนี้ยผมนึกว่าจะหมดอนาคตไปแล้วนะแมตต์สมิธแต่ก็พอได้โอกาสแบบนี้ก็ก็ไม่แน่นะว่าเอออาจจะกลับมามี อนาคตอีกครั้งหรือเปล่านะครับผมแล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับที่อยากจะพูดถึงเลยก็คือ ซาร่าเอ็ดดีนนะครับผมซึ่งคนนี้เป็นเป็นคนที่ผมเชียร์มากๆที่สุดอยู่แล้วอย่างที่ได้บอกมาตลอดนะครับแล้วเมื่อคืนเขาก็ได้โอกาสลงเล่นอีกครั้งนะเป็นตำแหน่งเบอร์แปด คู่กับปาติโน่ด้วยซึ่ง ตอนแรกเดี๋ยวผมเข้าใจว่าเมื่อคืนนี้อาจจะเล่นปีกหรือเปล่าใช่ไหมอาจจะว่าจะไปเล่นทางปีกขวาหรือเปล่าแต่พอมาได้ดู line up แล้วก็คิดว่าเออคงไม่ใช่ปีกขวาหรอกเพราะปีกขวาน่าจะเป็นในส่วนของ ฮัชชินสันใช่ไหมแต่ว่าเมื่อคืนเอ็ดดีนก็ได้ลงเล่นเป็นกลางขวาซึ่งตำแหน่งเนี้ยมันเป็นตำแหน่งที่ผมที่ผมเคยดูแล้วผมประทับใจไงคือ อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าเอ็ดดีเนี่ยเป็นคนที่แบบผมนี่ underrate มากตอนแรกแล้วก็ไปไปเห็นน้องเล่นแล้วก็แบบชอบใจมากๆซึ่งตำแหน่งที่เขาเล่นวันนั้นเนี่ยก็คือตำแหน่งประมาณนี้เบอร์แปด ซึ่งเมื่อคืนเนี่ยเขาก็ได้สตาร์ทเป็นเบอร์แปดอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็ต้องบอกบอกว่ามีผลงานที่โดดเด่นอยู่นะสังเกตจากไฮไลท์ หนึ่งถึงสอง จังหวะนะครับผมแล้วก็บรรดาคอมเมนต์ของคนคนต่างประเทศนะซึ่งก็ไม่รู้นะว่าเขาได้ไปดูไปแบบไปแอบดูหรือว่ามีข้อมูลอะไรกันบ้างหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ไม่ทราบแต่ก็มีคนชื่นชมเหมือนกันนะว่าเฮ้ยเด็กคนนี้ดูดูดีดูดี นะครับผมก็โหถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าอย่างนี้เออเกมนี้มันคือเป็นเกมแรกนะครับซึ่งมันยังไม่ใช่เป็นเกมแบบเป็นเกมแบบจริงจังด้วยซ้ำไม่ได้เป็นเกม Official อะไรด้วยซ้ำนะครับแน่นอนว่ามันจะอาจจะไม่สามารถวัดอะไรได้เลยมันไม่สามารถบอกอะไรได้เลยว่าในผลงานในฤดูกาลหน้าเนี่ยเราจะเป็นยังไงนะครับผมอย่างที่ได้บอกไปในช่วงของไลฟ์สดเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมที่ มีคนบอกประมาณว่าเฮ้ยเนี่ยผลงานช่วง pre-season เนี่ยเห็นก็รู้แล้วว่าพอแบบเห็นผลงานแค่นี้ก็รู้แล้วเกมสองเกมรู้แล้วแหละว่าเดี๋ยวปีหน้าจะเป็นยังไง ผมว่ามันไม่ใช่นะครับผมอย่างปีที่ผ่านมาผลงาน pre-season เราก็ไม่ดีใช่ไหมแต่ผลงานในฤดูกาลก็ดีอย่างที่บอก นะครับ ผลงานนั้นนี้ก็เช่นกันนะครับแม้ว่าเราจะเราจะชนะ ห้าหนึ่ง ก็ตามแต่นะแต่ก็มันก็ไม่ได้การันตีว่าเราจะมีผลงานที่ดีในฤดูกาลนี้นะครับผมก็ต้องปรับปรุงกันต่อไปนะครับทุกคนแต่เมื่อคืนถือว่าเป็นเกมที่ดีนะครับเป็นเกมที่น่าจะเพิ่มความมั่นใจให้น้องๆได้เยอะเลยนะฮะ แล้วสำหรับเกมต่อไปนะครับผมที่ต้องบอกว่าจะเป็นเกมที่ เอ่อเป็นเกมอย่างเป็นทางการแล้วล่ะนะครับที่จะเป็นเกมอุ่นเครื่องเกมแรกของเรานะก็จะเป็นวันที่แปดนะครับวันที่แปดกรกฎาคมนี้หรือว่าเป็นวันที่ วันศุกร์นี้นะครับผมวันศุกร์นี้นะครับอาร์เซนอลเรานะครับจะต้องออกไปเยือนเนิร์นแบกนะครับผมที่เยอรมันนะโดยเขาจะเก็บตัวจะเดินทางไปเก็บตัวกันก่อนตั้งแต่ประมาณวันที่สี่วันที่ห้านะครับผมแล้วก็วันที่แปดจะทำการลงเล่นกับเนิร์นแบก นะครับผมก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะถ้าหากว่ามีลิงก์ถ่ายทอดสดหรืออะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมก็อาจจะเออเอามาทิ้งๆไว้ให้ดูกันนะครับผม โอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับรายการ What a Game นะครับผมก็อย่างที่บอกไปนะครับว่านี่จะเป็น เกมแรกของฤดูกาลนี้และผมตั้งใจว่าจะทำรายการนี้ทั้งทุกเกมในฤดูกาลนี้เลยนะครับก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับผมส่วนใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนี้ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมอยากจะให้สัก หนึ่งพัน Subscribe มากๆเลยนะครับใครยังไม่ได้กดไลค์เนี่ยกดแชร์เนี่ยหรือกด Subscribe เนี่ยก็ฝากกดด้วยนะครับผมจะได้มีเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาติดตามกันเยอะๆมากขึ้นเนาะแล้วก็จะได้มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนกันเยอะๆนะครับผม โอเควันนี้ไปแล้วนะครับผมเจอกันได้ใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย